จุดเริ่มต้นของโครงการวิชาชีพบ้านฉันเนี่ยคือเดิมทีเนี่ยทางมูลนิธิเราเนี่ยก็จะนำผู้พ้นโทษเนี่ยไปฝากงาน แต่ก็มีปัญหาว่าบางทีแบบพอทำไปถึงจุดหนึ่งแล้วก็ต้องออกจากงาน ก็ไม่มีทักษะความสามารถในการสร้างรายได้ บางคนเนี่ยก็มีความตั้งใจดีแต่ว่า พอมีเพื่อนร่วมงานเนี่ยทราบว่าเป็นอดีตผู้พ้นโทษเนี่ยก็เกิดความกลัวก็รับไม่ได้ทางมูลนิธิเนี่ยก็เลยประเมินว่าเราควรจะทำวิชาชีพแล้วก็จัดเป็นหลักสูตรขึ้นมาก็เวลาผู้พ้นโทษเข้ามาอยู่ในมูลนิธิบ้านพระพรเนี่ยเราก็จะมีคลาสเรียนนะครับก็คือปรับ ทัศนคติปรับบุคลิกภาพพัฒนาความรู้ในการประกอบวิชาชีพต่างๆที่มีอยู่ในมูลนิธิทั้งเรื่องการทำบัญชีการทำคอนเทนต์การทำเพจ Facebook นะครับ TikTok หรือ ไลน์ ก็รวมถึงทักษะการขายแบบนี้นะครับก็จะต้องใช้เวลาในการที่จะเรียนรู้พัฒนารวมถึงคลาสเรียนคุณธรรมเพื่อจะพัฒนาผู้พ้นโทษเนี่ยให้มีศักยภาพในการที่จะสร้างรายได้แล้วก็ไม่หันกลับไปกระทำความผิดซ้ำคือทางมูลนิธิเนี่ยเราพัฒนาผู้พ้นโทษเนี่ยให้เป็นระดับผู้ประกอบการนะครับแล้วก็ในกลุ่มที่มาอยู่ในมูลนิธิเนี่ยที่รับการพัฒนาเนี่ยถ้าคนไหนเนี่ยสามารถพัฒนาขึ้นมาเป็นหัวหน้าโครงการได้หรือเราก็จะยกระดับเขาให้ไปเป็นผู้จัดการแล้วก็จะมอบหมายความรับผิดชอบเขาเนี่ยให้เป็นผู้ที่คอยอบรมช่วยเหลือให้คำแนะนำแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ทั้งหมดเนี่ยที่เขาได้รับจากมูลนิธิมาก่อนหน้านี้เนี่ยให้กับผู้พ้นโทษรุ่นต่อๆไปเวลาเขาเจออุปสรรคหรือปัญหานะครับเราก็จะมีคลาสเรียนให้เขานะครับเป็นคลาสเรียนเกี่ยวกับการจัดการชีวิตการวางเป้าหมายชีวิตอย่างคลาสที่หนึ่งนะครับเวลาไปเรียนนะครับก็เพื่อจะให้เขาเนี่ยมีชุดความคิดอยู่กับตัวเองพอสมควรนะครับนั่นคือขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองก็คือเรามีคลาสเรียนเกี่ยวกับคุณธรรมโดยเราเป็นคริสเตียนเนี่ยเราก็ใช้คุณธรรมของพระเจ้าเนี่ยเข้ามาเพื่อให้เขามีความยับยั้งชั่งใจหรือว่ามีที่พึ่งทางใจก็คืออธิษฐานกับพระเจ้าได้ส่วนขั้นตอนที่สามเนี่ยก็คือหลังจากที่เขาเรียนหลังจากที่เขาเรียนรู้ทุกอย่างแล้วเนี่ยบางทีอาจจะอยู่ในภาวะที่เขาไม่สามารถที่จะจัดการได้ผมเนี่ยก็จะเข้าไปให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ให้กำลังใจเขาอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะช่วยเสริมให้กับเขาในยามที่เขาเกิดวิกฤตชีวิตหรือในวิกฤตทางด้านอารมณ์ของเขา